ตัวเองนะแต่อันนี้ไม่ขาดนะเชือกไม่ขาดสายใหญ่เป็นอันเดียวกัน นะหลวงพ่อจะแจกให้ นะจะแจกให้ญาติโยมหลังจากที่ ถวายกฐินเรียบร้อยแล้วโยมจะได้ทุกคน นะเอาไปผูกลูก ผูกแขนลูกแขนหลานใครที่บอกยากบอกมึนสอนไม่ได้กล่าวไม่ได้เอาไปผูกแขนนะโยมห้ามผูกคอนะ ถ้าใครที่ชอบหนีออกจากบ้านผูกขาไว้เลยโยมนะ จะเป็นมงคลอย่างยิ่งนะ เดี๋ยวให้ยกเสียบนะ ที่อันเป็นมงคลแล้วนะ ถือว่าใหญ่กว่าอันเดิมนะโยมนะอันเดิมนี่เล็กนะอันนี้ ยอดฉัตรนี้ นายช่างบอกว่าเป็น แท่นที่ จำลองยกฉัตรเจดีย์จากจังหวัดชัยภูมิที่ สมเด็จพระเทพท่านมายกฉัตรเจดีย์ที่จังหวัดชัยภูมิท่านได้ เรียกว่าได้มาประดิษฐานไว้ที่วัดป่าบ้านยาง ด้วยความอนุเคราะห์สงเคราะห์จาก คณะท่านเจ้าภาพฉัตรเจดีย์ นายช่าง แล้วก็ท่านเจ้าภาพมายกฉัตรเจดีย์นี้ ซึ่งถือว่าเป็นมงคลอย่างยิ่งนะถือว่าเป็นมงคลอย่างยิ่ง โยมเข้าที่ได้นะหรือยังไงโยมก็ไปเตรียม กองกฐินญาติโยมได้นะตอนนี้ หลวงพ่อท่านบอกว่าถือว่าเสร็จลุล่วงนะในการยกยอดฉัตร องค์เจดีย์แล้วนะอธิษฐานจิตอธิษฐานใจเอาโยม นะท่านใดอยากจะได้ บุญได้กุศล อยากจะได้บุญได้กุศลอธิษฐานจิตอธิษฐานใจสาธุให้ได้6ตัว จะได้มียอดมา ช่วยหลวงพ่อบำรุงพระพุทธศาสนา ถ้าอย่างนั้นบอกว่า6ตัวยังไม่ได้เอา3ตัว <laughs> โยมบอกเอา3ตัวก็ได้นะถ้า3ตัวยังไม่ได้เอา2ตัว นะถ้า2ตัวยังไม่ได้เอาอีกตัวหนึ่งก็พอ นะ ได้ให้ได้บุญนะโยมนะ ให้ได้ตัวบุญ กราบอาราธนานิมนต์พระเดชพระคุณหลวงพ่อที่ด้านบนศาลาครับ ฐานใจ ตอนนี้หลวงพ่อ หลวงปู่ดำ ณ วัด
หลวงปู่ศรีมหาวีโร
ป่ารัตนพรชัย ท่านอธิษฐานจิตอธิษฐานใจจะบรรจุพระบรมสารีริกธาตุที่ยอดปี ยอดฉัตรองค์เจดีย์บรรจุไว้ทางด้านในยอดปี ท่านพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูสิริรัตนคุณ วัดป่าประชาสามัคคีธรรมบ้านเหล่างง หลวงพ่อพระครูนันทปัญญาภรณ์ เจ้าคณะอำเภอบรบือ กุดลังธรรมยศ เจ้าอาวาสวัดป่าอุดมมงคล อำเภอวาปีปทุม ท่านได้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุและอัฐิธาตุขององค์หลวงตามหาบัว ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลายพระองค์นะ ก็จะบรรจุไว้ในส่วนยอดปียอดฉัตรองค์เจดีย์ หลังจากที่ท่านบรรจุเรียบร้อยแล้ว ก็จะได้อัญเชิญเอามาประดิษฐานที่ยอดฉัตร นะ เพื่อที่ท่านทั้งหลายอาจจะได้เข้าพิธีกรรมพิธีการต่อไปก็คือประกอบพิธีอ่านราชโองการ อ่านพระราชโองการ แล้วก็อัญเชิญเทพเทวาอารักษ์ต่างๆ เพื่อที่จะมาแวดล้อมสรรเสริญอนุโมทนาบุญกับบุญกุศลที่ญาติโยมท่านทั้งหลายได้กระทำในเช้าของวันนี้ ในการประกอบพิธียกฉัตรเจดีย์ชัยมงคลในเช้าของวันนี้ ท่านใดที่อยากจะฝากทรัพย์นะโยมนะ ก็เรียนเชิญได้ เอามาฝากทรัพย์ไว้ในบวรพระพุทธศาสนา ปัจจัยยอดทรัพย์ที่ญาติโยมนั้นได้ถวายทรัพย์เป็นถวายองค์เจดีย์ชัยมงคลนั้น หลวงพ่อพระอาจารย์วัฒนชัย ท่านก็จะได้นำมาบูรณะองค์เจดีย์ชัยมงคลในขณะนี้ หลังจากที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ อัฐิธาตุของพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลายๆ รูปหลายๆ องค์แล้ว ก็จะได้นำยอดปีนั้นมาประดิษฐานไว้ที่ยอดฉัตร หลังจากที่ประดิษฐานไว้เรียบร้อยแล้ว ก็จะได้เรียนเชิญท่านเจ้าภาพทางด้านหน้า
เอาปีมา เอาปีมา จับปีแล้วก่อน จับปีแล้วก่อน เอาเลย เอาเลยก็ได้
เรียนเชิญนะ เจริญพรญาติโยมผู้เป็นเจ้าภาพ ยอดฉัตรยอดปี ผู้เป็นเจ้าภาพ เจ้าภาพกฐิน เจ้าภาพกระดิ่ง แล้วก็ญาติโยมทุกคนทุกท่าน ผู้เป็นประธาน คุณโยมพันธวัฒน์ พูลเกษม คุณผู้ช่วยศาสตราจารย์ ด็อกเตอร์ชราทิพย์ สมหิโต คุณโยมกันทพร รุ่งแจ้ง คุณโยมนิรนาถ สินชัย คุณโยมวรารินทร์ สินชัย คุณโยมสายัน ชตนัย คุณโยมสมใจ ปรพาสพฤกษ์ คุณโยมชุติมา สุริยะ จากเยาวราช เรียนเชิญญาติโยมทางด้านหน้านี้นะ หลังจากที่บรรจุ พ่อแม่ครูบาอาจารย์บรรจุอัฐิธาตุ บรรจุพระบรมสารีริกธาตุเรียบร้อยแล้ว ทางท่านพระอาจารย์วัฒนชัยก็จะได้
เจริญรุ่งเรือง
เรียนเชิญญาติโยมนั้นได้อ่านราชโองการ แล้วก็พระสงฆ์ทั้งมวล แล้วก็จะได้สวดชยันโต
เกศาของผู้ข้าขอให้สูง ขอให้
จะได้สวดชยันโต แล้วก็จะได้เคลื่อนยอดฉัตรอันเป็นมงคลให้ญาติให้โยมนั้นขึ้นสู่ประดิษฐานที่ยอดฉัตรองค์เจดีย์เป็นลำดับไปนะ ดังนั้นแล้วขอเรียนเชิญท่านเจ้าภาพทั้งมวลนะ ที่พระอาจารย์ได้อ่านรายชื่อนี้นะ ทางด้านหน้านี้นะ เดี๋ยวออกมายืนทางด้านหน้าพร้อมกับ เรียนเชิญคุณโยมพันธวัฒน์ พูลเกษม เดี๋ยวบรรจุลูกแก้ว บรรจุของที่เป็นมงคลไว้ที่ยอดปี และยอดปี ยอดฉัตรองค์เจดีย์ เรียนเชิญคุณโยมผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ชราทิพย์ สมหิโตด้วย เรียนเชิญคุณโยมกันทพร รุ่งแจ้ง คุณโยมนิรนาถ สินชัย คุณโยมวรารินทร์ สินชัย ที่มีรายชื่อนี้เรียนเชิญทางด้านหน้าเพื่อที่จะได้บรรจุอัฐิ บรรจุของที่เป็นมงคลนะ ใส่ในยอดปี ยอดฉัตรองค์เจดีย์นี้ เรียนเชิญคุณโยมสายัน คุณโยมสมใจ คุณโยมชุติมา คุณโยมสุดาพร คุณโยมอ้วน คุณโยมร้อยตำรวจเอกกิติพงศ์